ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ดับเบิลยู เอส ที วี นั่นเองนะครับ วันนี้ครับก็เป็นอัปเดตออสตาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออัปเดตของ Attack on Titan นะครับ ก็ผมก็จะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตนี้นะ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะครับ สองนะครับ คือ damage นั่นเองนะครับ สามนะครับ คืออีเวนต์นะครับ หน้าตาของอีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะ อยู่มีทั้งโลกหนึ่งและโลกสองเลยนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมก็เล่นมาสองสามตานะครับ คะแนนผมก็ประมาณนี้เนาะ แล้ววิธีเล่นนะครับของอันนี้นะ ของอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือเหมือนกีฬาสีเลย ถ้าใครเป็นเด็กใหม่นะครับ อาจจะไม่รู้นะ ผมก็จะมาอธิบายให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ วิธีเล่นก็คือเราลงไปนะครับ มันก็จะมีคะแนนให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนทะลุห้าร้อยนะ แล้วก็มันจะได้บล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามขึ้นมานะครับ ถ้าเกินห้าร้อยไปนะ แล้วมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้จากการ เอ่อ ชนะนะครับของเจ้าทีมนะครับ มี มันจะสุ่มทีมให้เราเลยนะ หลอดเมื่อกี้นะครับ เป็นหลอดสีฟ้า เป็นหลอดสีฟ้ากับสีแดงใช่ไหมครับ เราก็ต้อง มัน มันจะสุ่มทีมให้เรา เรา เราก็ต้องเป็น เรา ถ้าสมมติเราเป็นสีแดงนะครับ เราก็สีแดงของเราต้องชนะนะครับ ถึงจะได้ตัวละครนั้นนะมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนะครับ ตัวละครที่เพิ่มมาคือแอนนี่ ซีก และเอเลน แล้วก็สิบเจ็ดจากเรื่องดราก้อนบอลด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้า ถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน